วันนี้บทความจาก เค ที เจ นะฮะที่ชื่อว่า five everyday deadly habits that are making you age faster นะครับห้านิสัยที่คุณอาจจะทำโดยไม่รู้ตัวที่ทำให้คุณแก่เร็วขึ้นนะครับข้อที่หนึ่งคือ คุณไม่จัดการกับอาการป่วยบางอย่างของคุณที่คือไม่จัดการอย่างจริงจังนะครับแน่นอนถ้าคุณป่วยหนักอ่ะคุณต้องจัดการอยู่แล้วถูกไหมยังไงก็ต้องไปโรงพยาบาลแต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันเล็กๆน้อยๆที่คุณไม่เห็นนะครับหรือคุณไม่ได้สังเกตส่วนใหญ่เป็นอาการป่วยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องจิตใจนะครับ depression นะฮะซึมเศร้า เครียดกังวลไบโพล่าต่างๆพวกนี้เนี่ยทำให้เราแก่เร็วขึ้นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่โอเคอยู่ใน stage ที่ไม่โอเคติดต่อสักระยะหนึ่งเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีอาการป่วยที่เกี่ยวกับเรื่องทางจิตใจนะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่าคุณสามารถลดความเสี่ยงของการป่วยเกี่ยวกับสภาพจิตใจได้เนี่ยเป็นหลาย เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแหละถ้าคุณเปลี่ยนไลฟ์สไตล์นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้ไลฟ์สไตล์ที่ถูกต้องจึงเป็นเรื่องสำคัญมากเช่น meditate คือนั่งสมาธิทำ journal นะครับอะไรแบบนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญมากคือต้องเคลื่อนตัวเยอะๆนะฮะอันนี้ที่หนึ่งนะครับข้อที่สองครับเขาบอกว่า you can't escape corporate jail ในที่นี้คือสภาพออฟฟิศอ่าถ้าใครทำงานอยู่ออฟฟิศหรือจริงๆอยู่ที่บ้านบางคนก็ทำเหมือนกันนะครับอันนี้จะทำให้คุณแก่เร็วขึ้นเพราะว่าคุณไม่ได้ขยับเขยื้อนนั่งจ้องหน้าจออย่างเดียวนะครับจริงๆผมคิดว่าไม่ใช่เฉพาะออฟฟิศหรอกคนที่ทำงานยุคนี้มันก็จ้องหน้าจอทั้งนั้นเพราะฉะนั้นการช่วยให้คุณลดเรื่องนี้ได้นะฮะที่เขาบอกนะฮะมีอยู่ห้าวิธีด้วยกันนะครับ หนึ่ง ทุกๆสี่สิบนาทีเดินห้านาทีถ้าทำได้นะครับสองถ้าสมมติเดินไม่ได้งั้นยืนก็ได้ นะครับ แล้วก็สามคือเวลาคุณนัดคนประชุมอ่ะบางทีถ้าลองประชุมแบบเดินไปด้วยก็ได้นะครับสี่หลังจากทานอาหารเสร็จในตอนเที่ยงเนี่ยใช้เวลาสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยเดิน นะครับห้าขึ้นบันได ถ้าเข่าไหวโอเคนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเรื่องเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ที่ออฟฟิศหรือไลฟ์สไตล์ที่การ work from home นะฮะข้อที่สามครับเขาบอกว่าคุณทำลายสุขภาพคุณด้วยนิสัยที่ไม่ดีที่คุณไม่รู้ตัวหนึ่งคนยุคนี้ก็ยังกินน้ำน้อยเกินไปอยู่ดีแม้ว่าเราจะพูดเรื่องนี้กันเยอะมากก็กินยังกินน้ำน้อยเกินไปอยู่ดีการลืมกินน้ำในช่วงเวลายาวๆนะฮะเช่นสมมุติคุณไปถึงออฟฟิศอย่างเงี้ยแล้วคุณประชุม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 สี่ชั่วโมงเงี้ยนะฮะเราไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ยนะฮะ มัน ทำให้สมองอ่ะเหมือนมันไม่มีน้ำที่ไปช่วยให้สมองอ่ะเซลล์ของสมองอ่ะทำงานได้ดีนะครับเขาบอกว่าในนี้เขาเขียนนะ even the slightest dehydration can reduce brain power by หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือ ขาดน้ำนิดเดียวอ่ะสมองก็ทำงานไม่ค่อยดีละเพราะฉะนั้นดื่มน้ำให้พอและเริ่มเครื่องดื่มแรกของวันเนี่ยด้วยน้ำเปล่าเสมอนะครับไม่ไม่ใช่กาแฟนะน้ำเปล่ากาแฟค่อยกินทีหลังนะครับแล้วเขาบอกว่า มาดูอะว่าเครื่องดื่มที่คุณดื่มอะ ที่มันไม่ healthy อะพยายามตัดออกให้หมดแล้วแทนด้วยน้ำเปล่า นะครับข้อต่อไปฮะ ตาคุณใช้งานหนักสุดๆเพราะฉะนั้นต้องพักมันบ้างต้องพักมันบ้างนะครับเวลาพักสายตาทำยังไงแน่นอน ไม่ใช่จ้องจอพักสายตาทำอย่างนี้หนึ่งก็คือว่า ไม่ดูอะไรที่เป็นแสงสีฟ้าหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนอันนี้เราพูดบ่อยอันที่สองคือไปออกไปเดินข้างนอกมองธรรมชาตินะฮะ ด้วยแดดจริงๆแล้วก็อีกอันนึงที่น่าสนใจมากเลยก็คือว่าเขาบอกว่าพอคุณตื่นขึ้นมาปุ๊บอะให้พยายามมองสิ่งที่เป็นคือเปิดม่านเลยเออใช้คำนี้แล้วกันเปิดม่านแล้วมือเอารับแดดธรรมชาติเข้ามาเลยและถ้าเป็นไปได้มองต้นไม้หรือของที่เป็นมองต้นไม้อะพวกต้นไม้สวนพวกเนี้ยบ่อยๆนะครับพวกนี้ช่วยได้จริงๆและสำหรับคนที่ตาแห้งนะครับ หยอดน้ำตาเทียม อ่านะอันนี้อันนี้ช่วยได้มากนะครับแล้วก็ทั้งหมดเนี้ยมันเป็นเรื่องง่ายมากนะครับเพราะฉะนั้นปรับพฤติกรรมนิดเดียว ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เยอะมาก